เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ถือเป็นโครงการสำคัญ มุ่งให้ประเทศพัฒนาไปตามนโยบาย Thailand 4.0 ยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน ผลักดันการลงทุนนวัตกรรมใหม่ สร้างรายได้ที่ยั่งยืน ให้ประเทศไทยพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ดำเนินการภายใต้แผนภาพรวม เพื่อการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก โดยมีแผนงานบูรณาการ EEC เป็นส่วนเสริมที่สำคัญในการขับเคลื่อนสู่ต้นแบบความสำเร็จ สร้างการมีส่วนร่วม รัฐ เอกชน ท้องถิ่น ประชาชน สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในพื้นที่ 3 จังหวัด EEC ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ด้วยแนวคิด ร่วมคิด ร่วมลงทุน ร่วมพัฒนา มุ่งเน้นการใช้งบประมาณแผ่นดินให้เกิดประโยชน์เป็นรูปธรรมสูงสุด ซึ่งได้ดำเนินการตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบัน ได้รับการอนุมัติแล้วกว่า 82,000 ล้านบาท เกิดหน่วยงานร่วมสูงถึง 13 กระทรวง 32 หน่วยงาน ผลักดันให้เกิดการลงทุนภาครัฐและเอกชนไม่น้อยกว่า 300,000 ล้านบาทต่อปี และนับเป็นส่วนสำคัญของเป้าหมายการลงทุนใน EEC ได้รับการอนุมัติงบประมาณรวมกว่า 1.61 ล้านล้านบาท
Eastern Seaboard นะครับหรือโครงการพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเนี่ยเริ่มมาเมื่อประมาณสัก33 ปีที่แล้ว เป็นการจุดประกายเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศไทย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมากนะฮะ หลังจากนั้นก็โครงการ Eastern Seaboard เองก็ไม่ได้เคลื่อนที่มากนักในช่วงหลังๆนะครับ รัฐบาลภายใต้ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ใช้โครงการว่าเป็น EEC ตอนแรกเรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สาเหตุที่เปลี่ยนมาเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกก็คือว่า ตามพรบของเราเนี่ยให้เราดูแล ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจ ให้ดูแลสังคมและยกคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ด้วยพร้อมกัน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย งบประมาณที่ลงไปในพื้นที่ทุกแห่งนะฮะไม่ใช่เฉพาะใน EEC ทั่วประเทศเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างแบบนั้นเอง เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ก็เลยวางให้เราทำเรื่องงบบูรณาการ ซึ่งเหมาะกับเรามาก เพราะว่ามันเป็นการทำในรายพื้นที่ เราเนี่ยเวลาที่ทำแผนเนี่ยที่เรียนแล้วเราทำแผนทุกเรื่อง แผนทุกเรื่องของเราเนี่ยมันมี time frame ว่าแต่ละเรื่องควรจะทำอะไรก่อนหลังใช่ไหมครับ พอทำแบบนี้ได้เนี่ยเราก็เริ่มใช้งบบูรณาการ การใช้งบบูรณาการก็คือเอาหน่วยงานเนี่ยมาทำงานตามแผนที่เราวางไว้ แสดงว่า EEC เนี่ยเป็นคนประสานงานเพื่อเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันทำงานในเป้าหมายอันเดียวกัน นะครับ อันนี้คือ principle ของการทำงบบูรณาการ
แผนบูรณาการที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีระบบติดตามประเมินผลนะครับของโครงการนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเราได้สามารถดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์เป็นไปตามยุทธศาสตร์ระดับยุทธศาสตร์นะครับและระดับพื้นที่เพื่อสะท้อนประสิทธิภาพและความคุ้มค่าของการใช้จ่ายงบประมาณที่เราใส่ลงไป เรามีกรอบชัดเจนว่าเราพัฒนาที่พื้นที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ขับเคลื่อนแต่ละด้านเนี่ย จะมีความชัดเจนมากกว่าแผนบูรณาการอื่นเป็นข้อเท็จจริงนะครับที่ได้รับคำชมจากท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับในขั้นกรรมาธิการนะครับซึ่ง คือแผนบูรณาการเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเนี่ย เป็นแผนที่เรามีความชัดเจนในการกำหนด เป้าหมายของแผนนะครับเพื่อที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติร่างแผน13ประกอบไปด้วย13หมุดหมาย นะครับ ปรากฏว่าในแผนบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยมีความสอดคล้องกันด้วยกันถึง8หมุดหมายนะครับ มีการบูรณาการร่วมกันการทำงานของหลายหน่วยงานนะครับมีเป้าหมายร่วมกันเช่นในเรื่องของด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคการพัฒนาด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวการสาธารณสุขนะครับการศึกษาการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับและการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
โดยความสำเร็จของแผนงานบูรณาการ EEC ได้สร้างผลงานที่โดดเด่นเป็นรูปธรรม ได้แก่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สร้างถนนเชื่อมพื้นที่เศรษฐกิจ เสริมโครงการสำคัญของ EEC ทั้งสนามบินอู่ตะเภา ท่าเรือมาบตาพุด และแหลมฉบัง พื้นที่นิคมอุตสาหกรรม เกิดการเชื่อมโยงคมนาคม ทางถนน ราง น้ำ อากาศ อย่างไร้รอยต่อ จูงใจนักลงทุน และที่สำคัญเป็นการเปิดประตูเศรษฐกิจไทย เชื่อมโยงเครือข่ายขนส่งถึงประเทศเพื่อนบ้าน พื้นที่ EEC ก้าวสู่ศูนย์กลางการผลิต และขนส่งสินค้าออกสู่ตลาดโลก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้อย่างภาคภูมิ นอกจากนี้ได้สร้างพื้นที่ดึงดูดนักลงทุนทั่วโลก เพื่อส่งเสริมการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมขั้นสูง ได้แก่ การสร้างเขตส่งเสริมนวัตกรรมดิจิทัล หรือ EECD เพื่อเป็นต้นแบบเขตแซนด์บ็อกซ์รองรับการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมระบบนิเวศของอุตสาหกรรมครบวงจร ทั้งด้านศูนย์กลางการเรียนรู้ และศูนย์สร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัล เป็นต้น รวมไปถึงการพัฒนาเขตนวัตกรรม EECI เป็นพื้นที่ต้นแบบงานวิจัย ผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรสมัยใหม่แก่ชุมชน ที่จะสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้เกษตรกร
ก็อย่างที่ทราบกันว่า EECI เนี่ยก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานนวัตกรรม ของ EEC นะครับการพัฒนา EECI เนี่ยเราทำตามแผนแม่บทของ EECI นะครับซึ่งก็กำหนดล้อตามแผนยุทธศาสตร์ประเทศ 20 ปีนะครับก็แบ่งเป็น 4 ระยะระยะละ 5 ปีนะครับตอนนี้เราอยู่ระยะที่ 1 2561 ถึง 2565 นะครับในการเตรียมความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เตรียมความพร้อมของ ภาคเกษตรกรรมภาคชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อทำให้สามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นการทำงานของ EECI ก็อย่างที่เรียนไปครับก็ทำงานในลักษณะ demand led นะครับก็คือเป็นแนวทางที่ทาง EEC ใช้กันนะครับเราก็ต้องดูว่าภาคเอกชน ต้องการอะไรในการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับทีนี้รัฐพึงจะต้องลงทุนอะไรนะครับในการสนับสนุนเอกชนนะครับรัฐลงทุน X ก็แล้วก็เอกชนลงทุน Y แล้วก็จากพอเอกชนลงทุน Y ก็ทำให้เกิด ผลกระทบทางเศรษฐกิจเท่ากับ Z นะครับ ก็เป็นสมการง่ายๆนะครับ x บวก y เท่ากับ Z ยกตัวอย่างการลงทุน อันหนึ่งที่อยู่ใน EECI นะครับก็ได้แก่โรงงานแบตเตอรี่ซิงค์ไอออนนะครับเป็นโรงงานต้นแบบนะครับอันนี้เนี่ยก็รัฐลงทุน200ล้านนะครับก็คาดว่าจะเหนี่ยวนำให้เอกชนเนี่ยมาร่วมลงทุนนะครับอีกประมาณ5เท่านะครับ ก็ประมาณ 1,000 ล้านนะครับถึง 2,000 ล้านนะครับแล้วก็การลงทุนของเอกชนตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิด impact นะครับประมาณสัก 2,500 ล้านตะกี้ที่บอกว่า x บวก y เท่ากับ z เนี่ย x เนี่ยอยู่ใน EECI นะครับ y อาจจะอยู่ใน EECI หรืออาจจะอยู่ที่ในพื้นที่ EEC หรือที่อื่นก็ได้นะครับและ z ก็คือ business impact เนี่ยก็เกิดที่ไหนก็ได้ในประเทศนะครับ
การยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน ผลักดันการวางผังเมืองตามหลักวิชาการ กำหนดพื้นที่กำจัดขยะ บำบัดน้ำเสีย ช่วยให้สภาพแวดล้อมในเมืองเติบโตอย่างมีระเบียบ และสร้างระบบสาธารณูปโภคเข้มแข็งรอบด้าน โดยเฉพาะให้ประชาชนได้มีน้ำเพื่อบริโภคอุปโภค ที่สะอาดปลอดภัยเพียงพอ ความต้องการเพิ่มขึ้นกว่า 66,300 ครัวเรือน พร้อมทั้งการยกระดับบริการสาธารณสุข เกิดการพัฒนาโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ครบวงจร ศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง ส่งต่อผู้ป่วยอย่างมีระบบ ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ทั่วถึง การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ เกิดการขับเคลื่อนแผนนีโอพัทยา เช่น พัฒนาตลาดลานโพนาเกลือ ซึ่งหากแล้วเสร็จจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 1.5 ล้านคนต่อปี สร้างรายได้ในพื้นที่กว่า 1,000 ล้านบาท พร้อมผลักดันการก่อสร้างสะพานชลมารควิถี 84 พรรษา สู่แนวถนนเลียบชายฝั่งทะเล เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเกิดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้จะเร่งดึงงานเทศกาลสำคัญระดับโลก เช่น Thailand International Air Show และ World Iconic Road Race 10K เป็นต้น
นีโอพัทยาเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนและพัฒนาเมืองพัทยา ในอดีตเนี่ยพัทยาเราอยู่บนเศรษฐกิจขาเดียวเป็นหลักก็คือทางด้านการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นพอ EEC มาเนี่ยเราจะเป็นเมืองหลักและเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนแล้วเนี่ย สิ่งที่นีโอพัทยาทำในเบื้องต้นที่เรากำหนดไว้ก็คือ เราจะต้องเพิ่มในเรื่องของการที่จะต้องเป็นเมืองทั้งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานเป็นออฟฟิศ นะครับแล้วก็เป็นเมืองสำหรับในการเป็นที่พักอาศัย หรือว่าเป็น resident ของชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นในการทำงานแบบบูรณาการกับทาง EEC โดยใช้งบบูรณาการเนี่ยเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง นะครับ อย่างเช่นในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนาทางด้านสาธารณูปโภค เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมือง นะครับ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นนีโอเกาะล้านเนี่ยก็คือในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสะพานท่าเทียบเรือนีโอนาเกลือ หรือว่าโอทาวนาเกลือ ก็มีโครงการในเรื่องของการ จัดสร้าง สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ และอีกโครงการหนึ่งก็คือ โครงการศึกษาธรรมชาตินะครับป่าชายเลน ซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่นาเกลือโอทาวนะครับ3ก็คือในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานหลัก น้ำประปา การบำบัดน้ำเสีย หรือการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม เราได้มีการ ประชุมร่วมกับชุมชนเพื่อขอความคิดเห็น เราได้มีการทำประชาคมประชาพิจารณ์นะครับ ได้มีการทำงานร่วมกันกับ ประชาชนชุมชนและก็ผู้ประกอบการ เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่จะได้รับประโยชน์นะครับจากโครงการที่จะเกิดขึ้น
การพัฒนาบุคลากรและการเร่งจูงใจนักลงทุน ได้จัดตั้งศูนย์เครือข่ายการผลิตบุคลากร ที่ตรงความต้องการอุตสาหกรรมเป้าหมาย ตามหลัก Demand Driven ไปแล้ว 5 ศูนย์และ 1 สถาบันพัฒนาบุคลากร สาขาผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ นอกจากนี้ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทบทวนการจัดทำสิทธิประโยชน์ ปลดล็อกกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคการลงทุน เพื่อให้เกิดคำขอส่งเสริมการลงทุนตามเป้าหมาย ไม่น้อยกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปี โดยก้าวต่อไปของแผนงานบูรณาการ EEC ยังคงสานต่อโครงสร้างพื้นฐาน คู่กับการบูรณาการพัฒนาเชิงพื้นที่ เพิ่มมูลค่าผลผลิตการเกษตร ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ กระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างรายได้ต่อเนื่อง และเร่งผลักดันการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวคิด BCG ให้การพัฒนาอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน แผนงานบูรณาการ EEC พร้อมจะยืนหยัดเดินหน้า บริหารงบประมาณภาครัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุด คัดกรองโครงการที่ตอบโจทย์ พัฒนาคุณภาพชีวิต เพิ่มศักยภาพของคน สร้างงานใหม่ รายได้ดี พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยกระดับชีวิตคนไทย สร้างประโยชน์ สร้างสุขให้คนไทย ทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไป